มันโยไทเลตออกบ้าง เออไม่ใช่หนูพี่โยไทเลตพี่โยไทเลตไม่ได้มา เอ้ย คนก็เห็นเดี๋ยวว่าเราอ่ะมาอยู่ตรงนี้ได้ไง
อ๋อ
ไปหอนาฬิกา
คนเห็นใช่ไหมครับ
คนคนน่าจะไม่อยู่ในหอนาฬิกานี่แหละ พี่โยไทเลตไม่อ้าวไม่มีสเก็ตบอร์ดใหม่เหรอ หนูว่าหนู
ไม่มีครับไม่มีครับสวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ
ไปแยกกันแยกกัน
ไม่มีสเก็ตบอร์ดอ่ะ เดี๋ยวนี้เขาต้องเรียกอะไรเซิร์ฟสเก็ตใช่ไหม
เฮ้ยคนคน
คนใช่ไหมคนใช่ไหม
ไอ้ไทเลมาปกป้องหนูก่อน หนูว่าหนูเจอคนศพแล้ว
คนใช่ไหมคนใช่ไหม
เมื่อกี้เจอศพนั่นไงโกดเอฟเอฟ
โอ้เจอ
เย้หัวแตกค่ะ อันนี้มันจะต้องรักก่อน
คนใช่ไหมคนใช่ไหม
อ่า สมใจแล้ว
อ้า ยคุณก๊อตเอฟเอฟตัวตึงพระนคร ไปก่อนแล้ว
กดไลค์กดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อยโกดเอฟเอฟกดไลค์ทุกคนเลย
ไปแล้วครับตัวตึงแล้วครับ
เออเก่งมาก กดไลค์ทุกคนนั่นแหละ คนเป็นกำลังใจให้เธอ เดี๋ยวเขากำลังจะหาเหยื่อก่อนนะคะ โอเค ใครหาเหยื่อได้รีบบอกมา เฮ้ยยิงยิงข้างหลังอ่ะเบอร์หนึ่ง เมื่อกี้เจอแล้วเจอศพ เจอศพเมื่อกี้
เจอศพใช่ไหมครับ
ใช่เมื่อกี้เจอเหยื่อแล้วแล้วยิง
สัมผัสถึงพลังงานบางอย่างได้นะเจอศพนะตอนนี้นะ
มา หนูจะไม่เหลือชีวิตและเอ้ย
จะไม่จะไม่เหลือชีวิตแล้ว
อันนี้มันจะเป็นเป็นผลิตแช่แข็ง อยู่ทะเลอยู่ตรงนู้นใช่ไหม
ครับ มาแอบแอบอยู่เมื่อกี้
อ้าวพี่ทะเลนึกว่าอยู่หอนาฬิกาหรือเปล่า คนมีอยู่ใช่ไหม
ไม่ มาแอบแอบอยู่
เอ้ยคนคนคนเมื่อกี้คน พี่พี่อยู่ไทยเลมานี่
กำลังไปครับกำลังไปครับ
พี่เจอ
กำลังไปครับกำลังไปครับ
เอ้ยเอ้ยอยู่ไทยเล
กำลังไปครับกำลังไปครับเอ้ยตัวตึงพระนคร
เออ
ไปก่อนคนแรกเลยพี่ตัวตึงเรา
เจอคนแล้ว
เจอคนแล้วใช่ไหม อ้าว
มามากดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อย
ผมว่า ถ้าชาติหน้า
หนูจะไปหาพี่ซุป
ถ้าชาติหน้ามีจริงเราคงได้มาลงแรงด้วยกันอีกนะ
พี่ซุปยังหาไม่เจอ
คุณบี พีจีบี
อยู่ไหนอ่ะไหนอ่ะ เมื่อกี้คนอยู่ตรงนั้นใช่ไหม โอเค เดี๋ยวป้องกันเรา
ลงเมื่อกี้ผมไปเล่นแรง อาร์ วี มาผมเล่นฟอร์เรนค้าไปสิบห้า
อยู่ข้างหน้า
คิวโอ้โหจริงเหรอ
เฮ้ย เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยไอไอมันมีมันมีไอสีฟ้าๆด้วยมันคืออะไรอ่ะ มันมันมีสีฟ้าๆด้วยคืออะไรไม่รู้อะ
ไม่หูไม่หัวแตกอ่ะ
โอ้เก่งนะผมผมเป็นคนที่เล่นเขาเรียกว่าเป็นคนที่เล่นฟอร์เรนไม่ได้นะครับ
ยูไทเล ยิงได้แล้ว
เพราะเราไปดูถูกฟอร์เรนไปเยอะ <laughs> ผมเป็นคนที่ไปเล่นฟอร์เรนติโนไม่ได้นะผมไปดูถูกไปเยอะนะ
ทำไมหนูเก่งขนาดวะ
เจอเจอคนเล่นเก่งๆสู้ไม่ได้นะครับแต่แบบ
หนูจะได้
เราไปเจอคนเล่นแบบฟอร์เรนไม่ดีอะเยอะเราก็เลยไปแบบกระแทกไฟไปเยอะ
มามา บอกเลยว่า
<laughs> เราไปเล่นแล้วโดนกระแทกเองก็อายเขา
ใครใครหาเจอรีบบอกมาเลย
ผมก็เลยเลี่ยงกับการเล่นฟอร์เรนติโนไปนะครับเอาไว้เล่นสนุกสนุกก็ได้อยู่นะครับ
จะเอาปืน
เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบถ้าใครเล่นใครเล่นเก่งๆนี่
เฮ้ยหนูเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
สามารถ โด่งดังได้เลยนะฟอร์เรนติโนเนี่ยนะ
ได้ ดังเลยอยู่ไทยเกมเมอร์
สวัสดีคุณเจ ไอ เอ บี ด้วยนะครับ เมื่อไหร่จะ Roblox เหรอ
อยู่ไหนอะ
เมื่อไหร่จะรักกัน เมื่อไหร่จะเข้าใจ
ก็ เมื่อก่อนวงบีบวงบีบเมื่อกี้เห็นแล้ว แต่หาไม่เจอหรอกทุกคน <laughs> เดี๋ยวไทยเลมานี่
วันที่สามอ๋อยังไม่ได้ Roblox เลยเหรอโอ้ยเธอดีก็
เข้าวงบีบก่อนเพราะว่ามันไม่ทัน
ไม่ค่อยกดดันเลยนะ
เดี๋ยวไทยเลมานี่
สวัสดีคุณ วี พี เค ด้วยนะครับยินดีต้อนรับผู้ชมใหม่ด้วยนะครับ
โอ้
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
บินเยอะขนาดนี้
แค่แค่คุณ วี พี เค คนเดียวดีแค่แค่นี้ผมก็ ตื้นตันปลื้มปริ่ม วิ่งวิ่ง
มันเอ้ย เฮ้ยคุณฟงเลย เจอคนเลย
มี คุณมองซีเออร์กรคนเดียวที่ผมชีวิตนี้ผมก็อุ่นใจขึ้นเยอะแล้วนะครับ ชีวิตนี้ผมก็อุ่นใจขึ้นเยอะแล้ว
เจอคนแล้วมันอยู่ตรงกัน เออสามศพสามศพนี่ไงนี่ไงนี่ไง
สามศพเลยเหรอ เก่งมากๆครับ
สามศพ
เก่งมากๆครับ
นี่เนี่ยสามศพแล้ว
เก่งเก่งมากๆครับ
เจอศพเจอศพ <laughs>
อ้า ย
ยังไม่ทันยิงเลยมันจะมันจะชุบเพื่อน
โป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 
ยูทะเลมานี่
ใครค้าเราเราตะโกนโปเลย
ยูทะเล มันจะบัมหนู
ใครค้าเราเราตะโกนโปไปเลย
ยูทะเล ยูทะเล เออสามกู
ยิงไม่โดน ตะโกนแตก
โอ้ยหนูตายก่อนหนูเจอที่ชุบเร็ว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 
ยิงไม่โดนตะโกนรีบตาย รีบตาย
<laughs>
ต้องบอกเขา
เย้
โปรดจงรีบตายนะบัดนาวจะชุบแล้ว
เปิดสาย หนูตายแล้วตายแล้วโอเค มากดไลค์ให้ เล่น Roblox เหรอ พี่ยังไม่เล่น Roblox มาสามวันเอ้า ยูไทเลต ยูไทเลต
จ๋า
มีคนพิมพ์
มีคนพิมพ์เหรอ
เล่น Roblox
ใครใครใครกดดันเรา
โน
<laughs> เราเล่น Free Fire ใครมากดดันเราให้เล่น Roblox ใช่ไหมใช่ไหมใครมากดดัน
เราจะหาศพก่อน เฮ้ย
วัยรุ่นเงี้ยนะวัยรุ่นเงี้ยแหละ
มันรู้แล้ว
วัยรุ่นเงี้ยแหละใจร้อนใช่ไหม
ช่วย ด้วย มันเจอศพ
วัยรุ่นเงี้ยแหละใจร้อนใช่ไหม
มันเจอศพ
เจอศพใช่ไหมครับ
เจอศพมันจะ
ซ้ำเลยซ้ำซ้ำ <laughs> หน้าที่ซ้ำศพเป็นหน้าที่เราเดี๋ยววิ่งไปหาเพื่อนกันนะครับ
ป้องกันก่อนได้ไหมพี่อยู่ไทยเลยกันมึง
นี่ผมแยกไปเลยเป็นไงจะเรียบร้อยตายสี่แล้ว
โอเคเจอละ ต่อไป หาปืนค่ะ ปืนอยู่ไหนคะเนี่ย ปืนอยู่ไหนคะเนี่ย พี่อยู่ไทยไหนเอาไปหมดเลยเหรอ
โอ้โหถือถือได้เขาให้พกแค่สองกระบอกเองครับ มีมีข้าวหลามกับไฟฉายตอนนี้ที่พกอยู่อะ
เจอเจอศพไหมอะเจอศพ
สองกระบอกท้วนนะตอนนี้สองกระบอกท้วนเก็บหมดแมปไม่ได้เลยเดี๋ยวเขาดุเอา
อ่ะ เจอแล้วเจอแล้ว
เดี๋ยวเขาดุเอาแล้วเก็บหมดแมปไม่ได้นะเก็บได้แค่สองกระบอกนะครับ
นี่หนูหนูยิงไปสี่คิว หนูจะหาศพไม่เจอ
ผมผมมีเหรียญนะผมมีเหรียญนะใคร
หาเจอไหมหาเจอ
ซื้อหมวกกัน
มันนี่มันนี่
อืมบมบมบม
อยู่ไทยแลนด์มาป้องกันหนูก่อน
ใครอยากได้เกาะใครอยากได้อะไรล่ะวิ่งวิ่งมาหาผมนะครับ ตอนนี้ผมผมอยู่ที่ตู้นี่นะ
เกาะไหนอ่ะ เฮ้ย ตู้ไอ้นั้นเหรอตู้ตู้ที่เป็นตู้ชุบอะไรอ่ะ
ครับ มีไหมเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวผมวางเหรียญไว้ตรงเนี้ยมีมีใครจะมาซื้อเกาะ ซื้อกระเป๋าเลยไหมครับเดี๋ยวผมเอาเหรียญวางไว้ให้ตรงนี้นะห้าร้อยเหรียญนะครับผมมีอยู่ห้าร้อยนะอ่าครับ
เป๋า
ไปแล้วนะ
จองหนูก่อนจองก่อนจองหนูก่อน
<coughs> ให้ ให้เขาไปแล้ว <laughs> ไม่ทันแล้ว ให้เขาไปแล้ว
มานี่มานี่อย่าแย่งมีนะเบอร์สี่เบอร์สามเบอร์สาม
ให้ให้เขาไปแล้ว <laughs> ไม่ทันแล้ว นะครับ
อยู่ไหนอะ
ให้ไปแล้วให้ไปแล้วผมผมซื้อของตอนนี้ซื้อเกาะซื้ออะไรมาหมดแล้ว
วงบีบแล้ว ไม่ทันแล้ว
อ้ายมองไม่มองไม่เดี๋ยวไปรีบไปก่อนนะเดี๋ยวรีบไปก่อนนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวรีบไปก่อนแม่บงบีบงบีบ
จะวงบีบแล้วค่ะ โอเคไปละ พร้อมนะ มามาตามหนูมาตามหนูพี่อยู่ไทยเลยกันมั้งมันหนูเข้าแล้ว
ฝั่งไหนฝั่งไหนไปฝั่งไหนฝั่งไหน Kingfisher นะ
พี่ตามหนูมาหนูเข้าวงบีบแล้ว
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนโอ้โห เอ เค เหรอ
กำลังตาม พี่ไม่เห็นหนูหรอกว่าหนูเข้าตอนไหน มานี่มานี่มานี่ตอนนี้ มาแล้ว หนูยิงไปสี่ศพ
เอ เอ็น เก้าสี่นะครับพี่ถ้าพี่อยากชนะพี่ต้อง อ้าย
เจอแล้วเหรอ
วงบีบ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 ครับวงบีบ
บอกแล้ว
เอาสไนไปใช่ไหมสไนไปใช่ไหม
บอกแล้ว
กำลัง เลือกปืนอยู่ <laughs> เมื่อกี้เหมือนแบบ
หนูบอกแล้ว
เหมือนกำลังเลือกผักที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเลย <laughs> ยืนเลือกก็ไม่สนใจเลยถามแม่ค้าด้วยไปรับมาจากที่ไหนเนี่ย ใช่ไหม
ไป
บางที่เราก็กลัวสารพงสารพิษนะเดี๋ยวเขาใส่ปุ๋ยไม่ดีนะ
อันนี้หนูเข้าทันก่อนเข้าแรงแล้ว
อยากใช่ไหม ผมหาไม่ค่อยเจอสิครับ
เข้า จะหา
อยากทุกตาอยู่แล้วผมอะคุณผู้พัญญาสวัสดีคุณผู้พัญญาด้วยนะอยากทุกตาอยู่แล้วผมว่าผมนี่ต้องบอกว่ามีความกระหายนะ
เหรียญ
กระหายในชัยชนะ
สองร้อยเหรียญ
ถึงเราจะเล่นไม่เก่งนี่แต่ผมนี่ ต้องบอกได้เลยว่า ใส่เต็มทุกตาอยู่แล้วเอ้ยกลัวเดี๋ยวคนเดี๋ยวคนกลัว ใช่ไหม โลบอกใช่ไหม
โอเคเมื่อกี้
เดี๋ยวไป
ไอ้บกหัว
เดี๋ยวไปเช็ควงชุบก่อนนะครับเผื่อมีคนมาตอกแตกตอกแตกถ้ายี่สิบตัวนี้ผมว่าผมว่าน่าจะไอ้นี่เยอะนะ
เข้าวงเข้าวงเข้าวง เข้าวง
ไอ้บอทอะบอทอะ
ใกล้แล้วหนูใกล้แล้ว
บอทบอทจะเยอะนะครับยิงกันให้ทันนะผมว่ายิงไม่ค่อยทันนะครับโดนบอทยิงตายทุกตาเลยนะครับต้องฝากความหวังไว้ที่เพื่อนๆด้วยนะ
อันนี้หนูขอ ขอเปลี่ยน
ตรงนี้มียาอยู่นะครับตรงนี้มียาอยู่ ผมนี่โดนบอทยิงตายทุกตาเลย อยู่ดีๆบอทชอบโผล่มาทียี่สิบตัวนี่แหละปัญหานี่แหละยิงไม่ทันนะครับ
เร็วเร็วเร็ว เข้าวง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 ยัง
ยังเลยยังครับยังยัง
ตอนนี้หนูใกล้เข้าวงแล้วนะนะรอด้วยรอด้วย
รอด้วยแป๊บเดียวรอด้วย รอลุงด้วย
เข้าวงทันไหมอ่ะ หนูว่าเข้าวงทันแน่นอน
ไม่ รอลุงด้วยมาก่อนคนแรกเลยตอนนี้ <laughs> เราก็วิ่งช้า
ตอนนี้เหลือสิบสี่คนใช่ไหมพี่UTriedGamer
เราก็วิ่งช้าไงเราก็กลัวเข้าไม่ทันนะ
เราอยู่แรงนะครับ
ต้องบอกว่า
ไปมาฝากกดละ
มาก่อนไม่รอใครเลยไม่รอพงรอเพื่อนไม่รอใครทั้งนั้นนะครับ
อ่ะหนูมาแล้วหนูมาแล้วเมื่อกี้หนูล้มอยู่ตรงนู้นใช่ไหมตอนนี้หนูตายเลย แล้วมีคนกี่คน
เมื่อกี้เห็น เออเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นเหมือนมีคนอยู่ข้างล่างเลยครับ
ที่ คนนั้นก่อน
คนไหนคนไหนครับคนไหน
หนูมาแล้ววิ่งเข้าวงแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เข้าวงแล้วเข้าวงแล้ว ใครมีกระเป๋าเลเวลสามมั่งอะขอหน่อย
โอ้ไม่มีเลยครับ เขาเขาเขาให้กันได้เหรอ
พี่อยู่ไทย ขอ ให้คน
เขาให้ เขาให้กันได้เหรอครับกระเป๋ากระเป๋าสามเนี่ย
คน ยิงก่อน ก่อน ยาไม่ทัน อยู่ไหน เออล้มล้มล้ม สามศพ สามศพยังสามศพยัง ขอกระเป๋าหน่อย ขอกระเป๋าหน่อยค่ะ
อีกตัวตายครับ
เออ
ตายไปแล้วเหรอ
สมใจสมใจ ขอขออาเบอร์หนึ่งอย่ารีบไป เห็นไหมเบอร์หนึ่งคนเดียว
โอ้ยเบอร์หนึ่งอย่ารีบไปหรอ
นี่ไงเจอศพเจอศพ
โอ้เจอศพนะครับ
อย่าอย่ายิงอย่ายิงขอเถอะ
โอ้แต่ตรงนี้ดูดู เพื่อน
สามศพ
เพื่อนเพื่อนดู airdrop หนึ่งสองสามสี่ห้ารวมกับตู้ด้วยครับดูดูแสงดิดูแสงขึ้น
ห้าเลยหกแล้วห้ายิงไปหกคนเอง มันยิงไม่ได้ มันยิงไม่ได้วะ ไม่เจอเจอศพเจอศพ เดี๋ยวขอยิงมั่งขอยิงมั่งขอเถอะขอเถอะ อย่านะเบอร์หนึ่งอย่านะ ขอยิงเถอะเบอร์หนึ่ง อยู่ไหนอะ
อยู่ข้างหลังนี้ตัวหนึ่งนะครับอยู่ตรง ice wall เนี่ยเบอร์สามระวังนะครับอยู่ตรง ice wall สีเขียวนะใกล้ๆผมเนี่ยใกล้ๆผมเนี่ย
ไปหกคน
วิ่งลงไปดูแล้ว
เอ้ยเจอศพเจอศพเมื่อกี้เจอศพแล้วมันยิง อยู่ไหนวะอยู่ใต้เลยช่วยช่วยหาคนไหนสิ คนมันใจปั้มยิงหนูวะ โอเคตอนนี้เราได้มาละ ได้ศพสักศพเดียวเอง ได้หกคนเองไม่เป็นไรค่ะ สามร้อยคนกว่าจะยิงได้นะ ไม่ได้เลยได้ศูนย์คิว สองสามเจ้า
เฮ้ย
แล้วเมื่อไหร่จะมีคนเนี่ย
มาเด็
ไอเลยเจอคนแล้วเหรอ
โอ้ย เกือบตายไปเลย
อ้าวชนะ
<laughs> เขาวิ่งมาใส่เราเลยแบบกั้นใจมาแล้ว
เย้ชนะเราบวกได้เท่าไหร่ เราได้ damage ก็เยอะเราได้สมยิงโอ้ สี่สิบสามอ่ะ
โอ้ยบวกสี่สิบสามเลยเหรอ
ห้าสิบห้า ห้าสิบสอง
บวกเยอะนะ เออบวกสี่สิบสามเหมือนกันเลย
โอ้ แม่งอ่ะ มามากดไลค์ให้ โอ้โห
โอ้ยเราเราฆ่าได้หนึ่งตัวใครโดนเราฆ่าโคตรโชคร้าย <laughs>
ขอยิงนะจ๊ะ โอ้
ต้องบอกว่าอย่างโชคร้ายเลยนะครับ เขาต้องกดไลค์เขาต้องกดไลค์ด้วยใช่ไหมผมไม่เคยกดให้ใครเลย <laughs> ใช่ไหมเขาต้องกดด้วยใช่ไหม เราไม่รู้ไง เปิดเพลง